สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านกลับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านทาโร่แหล่งรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ของไพ่ธาโร่ วันนี้นะครับเรามาพบกันใน Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีสิงห์ถึงเป็นเช่นนี้ เรามาพร้อมกับไพ่ชุดบอสซ่าทาโร่นะครับที่เราจะไว้ใช้ตอบคำถามว่าเหตุใดรักของชาวราศีสิงห์ถึงเป็นเช่นนี้ อีกเช่นเคยครับวันนี้ผม อากูพชิรวิทย์เดอะทาโร่มาพร้อมกับ Swane' โกโก้ไม่ใช่ Swane' คอฟฟี่ Swane' โกโก้ Swane' มัทฉะและ Swane' ชาไทยรสใหม่ติดต่อขอซื้อได้ที่เบอร์ที่ผมแปะไว้ข้างล่าง นี่เลยนะจ๊ะโอเค เรามาเรื่องของเรากันดีกว่า นะครับอันนี้คือไพ่ Tarot for Zodiac ที่เราเล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีสิงห์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าผมและไพ่ Run for Life Tarot เล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีสิงห์ไว้ว่ายังไงกันบ้างไปกดดูตรงนี้เลยครับ คราวนี้เรามาใน Pick a Card Why is Love ผมขอ Pick a Card ครับเพื่อจะถามว่าเหตุใดรักของชาวราศีสิงห์ถึงเป็นเช่นนี้ในรอบเดือนนี้คือ สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไพ่ที่ได้มาเป็น Seven of Pole ความลังเลสงสัยครับความอยากทะยานความอยากจะขึ้นไปความอยากจะไปมันมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอยู่ในจุดตรงไหนกันแน่ต้องบอกคำนี้นะครับเขามีความลังเลไม่มั่นใจในเรื่องสถานการณ์ความรักที่เขาได้ประสบพบเจอเจออยู่ คิดเยอะคิดมากนะครับมันไม่ออกแนววิตกกังวลมันที่การเป็นการคิดเยอะคิดมากเก็บรายละเอียดถามว่าบางครั้งบางทีการช่วยในการที่คนเข้ามาช่วยในการได้รับความช่วยเหลือในการได้ดูแลเอาใจใส่มันไม่ตรงกับความต้องการที่คนราศีสิงห์ได้คนราศีสิงห์ก็จะตีว่าการช่วยนี้มันเป็นการขัดขวาง ไม่สนับสนุน การขัดใจ แต่ถ้ามองในด้านความเป็นจริงคนที่เป็น ความรักหรือคนที่เป็นคนรักของคนราศีสิงห์เขาอาจจะเข้ามาช่วยด้วยความจริงใจแต่รูปแบบมันแตกต่างกันลักษณะนิสัยลักษณะการแสดงออกลักษณะการกระทำมันดู แตกต่างกันมันทำให้คนราศีสิงห์รู้สึกไม่มั่นใจ เลยกับเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง คนราศีสิงห์ครับเดือนนี้ได้เป็น Seven of Pole ผมไม่ตีว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นมันไม่เกิดความต่างผมต้องบอกคำนี้ความอะไรก็ตามจริงๆแล้วคุณ คุณอยากได้รับความเข้าใจ แต่คุณก็แสดงออกซึ่ง ซึ่งมันตรงข้าม บางครั้งบางทีครับอันนี้ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนว่า คือคุณอยากได้คุณอยากจะปีนข้ามขึ้นไป สิ่งที่คุณอยากได้คือคุณหมายเขามาดึงที่ตรงนี้ แต่เขาก็ไปดึงที่ตรงนี้คุณตรงข้ามความต้องการไหมมาตรงข้ามความต้องการคุณเร่งร้อนไหมคุณเร่งร้อนถามว่าทำไม Seven of Pole มันมีความร้อนอยู่ในตัว ถ้าเอาความร้อนนั้น มาเป็นแรงขับดันเรียนรู้ ปรับปรุง มันจะโอเค แต่ถ้าเอาความร้อนนั้นมาขับดันในเรื่องของอารมณ์ผมบอกเลยว่ามันไม่โอเคมันพร้อมที่จะปะทะในหลายๆเรื่องพร้อมที่จะงัดพร้อมที่จะมีเรื่องพร้อมที่จะมีปัญหา ในความคิดเห็นที่มันแตกต่างแค่รูปแบบไม่ได้ตรงอย่างใจ ผมไม่ได้บอกว่า วัตถุประสงค์ไม่ตรงอย่างใจนะแค่รูปแบบไม่ได้ตรงอย่างใจ มันมีความขัด ขัดขัด แย้งแย้งกันอยู่ในทีโดยเสมอเสมอ นะครับ งั้นความรักของคนราศีสิงห์ดีไหมคุณอยากได้ความรักที่ดีความอยากได้ความรักที่ตามใจและเอาใจบางครั้งบางทีการเรียกร้องการทำอะไรจนเกินตัวจนเกินไปบางครั้งบางทีการที่ทำตามใจตัวเองมันก็เป็นการฝืนทำให้สิ่งที่คุณอยากได้ความรักที่ดีมันก็เลยยังไม่ดีอย่างใจที่คุณต้องการ คราวนี้ เรามาถามไพ่บอสซ่าทาโร่ซิว่าความรักของคนมีคู่ และคนโสดเขาเป็นยังไงกันบ้างก่อนจะไปถามไพ่อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมไปกดไลค์นะครับให้เรารับรู้ว่าคุณเข้ามาชมช่องบ้านทาโร่แล้วนะเมื่อกดไลค์เรียบร้อยแล้วคุณอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วคุณคิดว่า วิดีโอนี้วีคลิปนี้ สามารถช่วยเหลือคุณได้คุณเก็บไว้ดูในภายหลังหรือคุณแชร์ไปคนรอบข้างคุณได้รู้ว่าชีวิตคุณเป็นอย่างไรและอะไรก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณชื่นชมชื่นชอบช่องบ้านทาโร่อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องบ้านทาโร่นะจ๊ะเมื่อกดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมอีกนิดหนึ่งขออีกนิดหนึ่งละกันกดกระดิ่งครับเมื่อคุณจะรับการแจ้งเตือนเมื่อบ้านทาโร่อัพคลิปต่างๆแล้วคุณจะคุยกับเขารู้เรื่อง นะครับเรามาดูความรักของคนมีคู่ ความรักคนมีคู่นะครับได้ไพ่เป็นหมายเลขสิบเก้าแล้วเขียนคำว่า โลก โอกาสใหม่ ไพ่หมายเลขสิบเก้าแล้วเขียนว่าโอกาสใหม่ จริงๆเลยนะครับณช่วงเวลาเนี้ย ใครๆก็เข้ามาเรื่องราวเรื่องราวผมไม่บอกมีความรักอะไรใหม่ๆหรอก คือ การ เรียกว่าไงดี ความสดใสที่มันมี ความต้องการความสดใสที่มันมีความต้องการในสิ่งที่ ที่อยากได้อยากมีของคนราศีสิงห์อะ ในเรื่องของคนที่มีคู่เนี่ย คือบางครั้งบางทีเป็นการที่เก็บไปคิดไปเอง โอกาสมันคว่ำหัว โอกาสมันหัวคว่ำมันไม่ตีว่าโอกาสมันลังหายไปหรอกแต่คุณแค่ลังเลสงสัยกับโอกาสที่มีเข้ามา ต้องบอกคำนี้นะความรักที่มี มันอยู่ดีไหม มันอยู่ดี แต่เป็นการที่เก็บรายละเอียดภายนอก เข้ามากดดันตัวเอง ว่าทำไมอ่ะ ยังไงอ่ะ ทำมันไม่ได้การเปรียบเปรยมันกดดันตัวเองว่าทำไมมัน มันเป็นอย่างนี้วะ ทำไมแบบอะไรเงี้ยซึ่ง บางครั้งมันเป็นการที่คุณคิดไปเองนะ คุณเหนื่อยกับความรัก คุณเหนื่อยกับเรื่องราว คุณพยายามทำอะไรก็ตาม มันไม่ช่วยให้ความรักดีขึ้นแต่คุณคิดว่าคุณทำไปอะไรก็ตามมันเป็นการที่ช่วยให้ความรักดีขึ้น บางครั้งบางทีการไม่ต้องทำอะไรเลยมันกลับให้ความรักของคุณดีขึ้นก็ได้นะ แค่แค่อย่างเงี้ยเขาบอกว่า Seven of Pole เขาเขียนว่าคุณกำลังปีนกำแพงมีคนเข้ามาอยู่ช่วย เขาอาจจะมาแหย่เขาอยากมาขำในสิ่งที่คุณจะขึ้นในสิ่งที่คุณจะทำ เขาจะขำในท่าทีแต่ตอนแรกไม่อยากอาศัยทำไมไม่รู้มาใส่ เขาอาจจะแค่เนี้ย แต่คุณไม่ฉันไม่อยากให้เธอมานั่งแตะต้องฉันไม่อยากนู่นนั่น เฮ้ยถ้าคุณขึ้นเองได้คุณขึ้นไปเลย ถ้าคุณทำเองได้คุณทำไปเลย แต่ทำไม่ได้ งั้นจะพูดอะไรกับใครก็ตามบางทีดูนึกถึงใจเขาใจเราบางทีเขาแหย่คุณเล่นๆคุณบอกเนี่ยไม่รู้สึกใจเธอเลยแต่คำพูดคุณบางทีบางครั้งการแสดงออกคุณแม่งทำร้ายเขาแบบเต็มๆเลยนะ นั่นเหมือนกันครับเขาบอกว่าโอกาสใหม่แต่มันกลับหัวมันบอกว่าโอกาสมันมีมาอยู่แล้วเรื่องราวมันมีมาอยู่แล้วแค่คุณทำแล้วเดินมันไปไม่มีอะไรที่มันดูย่ำแย่หรือดูเสียหายแต่ตัวคุณเองต่างหากที่เก็บทุกๆอย่างมาคิดและเก็บมาเป็นอารมณ์ของตัวคุณเอง มันทำให้เกิดปัญหาคุณเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาลุมเล้าไพ่ผมเห็นเนี่ยบอกว่าโอกาสใหม่แล้วมีคนมายืนเงี้ยผมชอบมองเห็นเป็นสัมภเวสีแล้วผมมองกลับหัวเนี่ย เรื่องราวภายนอกครับ เข้ามากระทบกับมีนเดิมที่คุณตั้งใจไว้คุณเปิดรับแม่งทุกเรื่องเลย คุณเก็บทุกเรื่องเข้ามาเลยแต่ถามว่าคุณลืมเก็บใจความสำคัญที่คุณยืนอยู่หรือเปล่าคุณทำอะไรอยู่ คุณอยู่ในจุดตรงไหน ความรักคุณเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าเอ้ยก็เดี๋ยวไม่ได้อย่างใจฉันไม่นู่นไม่นี่มันไม่ใช่เปล่า มันเปรียบเหมือนกับว่า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ แล้วอยู่ก็มีเมฆมาบัง มืดไปหมดเลย มันมาจากอะไรอ่ะ มันมาจากอารมณ์ มาจากความขุ่นมัว มันมาจากฝุ่นบางคนว่าฝุ่น พี เอ็ม ยี่สิบห้าเลยมันก็มาจากฝุ่นใช่ไหม มันเป็นความขุ่นมัวเปล่าเป็นความขุ่นมัว ในจิตใจของคนราศีสิงห์เองต่างหาก เรื่องดีที่สุดครับ เป็นอย่างไร การเอามาเปรียบเปยการมองอะไรตามในสายตาของคนอื่น การนึกถึงคนอื่น คุณบอกคุณอยู่นอกสายตาคุณรู้ว่าไม่มีใครสนใจคุณไม่มีใครเข้าใจคุณไม่ คุณลองมองเป็นคนอื่นแล้วมายืนในจุดที่ของคุณ เขามองคุณยังไง แล้วคุณรู้สึกยังไงกับที่คุณเห็นคนคนนี้ยืนอยู่ คุณรู้สึกไงลองลองลองฟังความคิดเห็นคนอื่นลอง คือคือคือระงับความน้อยใจก่อน มันเป็นสาม ถ้าจะไม่ผิดเป็นสามดาบไม่ใช่ ไม่ใช่สามดาบห้าดาบ ระงับระงับความที่บอกไม่อย่างนู้นไม่อย่างนี้ไหมลอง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  ลองวางตัวเองลง ลองวางตัวเองลงแล้ว แล้วลองทำ ในแบบแบบอื่น มุมอื่น ด้านอื่นคิดอีกด้านมองอีกด้านดู มองใจเขาใจเราอย่าบอกฉันเป็นคนที่โดนกระทำบางครั้งคุณก็หาเรื่องเข้าหาตัวคุณเองเพราะเขาไม่มีใครกระทำคุณเลยเพราะคุณกระทำตัวคุณเอง ความรักคุณไม่ได้แย่ แต่สิ่งที่มันแย่คือคุณไม่ได้มองความดีที่มันมีอยู่ สิ่งที่มันแย่คือคุณมองว่าไม่มีอะไรที่มันได้อย่างใจ มันไม่ได้อย่างใจแล้วมันแย่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้อย่างใจแล้วมันไม่แย่ ก็อย่าทำให้มันแย่ สกรีนดีๆครับ มองดีๆมันเส้นยาแดงนิดเดียวอะ คือไพ่มันตอบมาแบบกลมๆอะนะ ผมก็บอกว่ามันไม่ได้กลมหรอกมันมันมีชาร์ปเล็กๆของมันอยู่ความคมของมันอยู่ซึ่งผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า เฮ้ยคนราศีสิงห์ความรักคุณไม่ได้แย่หรอก แต่คุณความรู้สึกแย่เองต่างหาก ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือการเก็บทุกอย่างไปคิดและคาดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นการอยากได้ความตามใจกันบางครั้งบางทีคุณทำตามใจตัวคุณเองอะ คุณตามความต้องการตัวคุณเองคุณบอกคุณทำแล้วคุณต้องการในการตอบสนองเนี่ย บางครั้งบางทีมันกลับกลายเป็นเรื่องที่แย่นะ กลับกลายเป็นเรื่องที่แย่นะ อย่ามองอะไรมันเป็นเรื่องง่ายครับ มองใจเขาใจเราอยู่กันได้ แต่มองแค่ด้านตัวคุณเองไพ่เนี่ยไม่กลับหัวได้มันกลายเป็นว่าเราสองสามคนน่ะ คุณมองแต่ด้านคุณคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ คุณไม่ได้มองด้านเขาเลยอ่ะ คุณลืมมองไปให้ครบอ่ะ แล้วบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ยินมาสิ่งนี้คือมันนี้เป็นอย่างนี้มันมีมีคำพูดคำหนึ่งที่ที่ผมได้ยินกันอยู่ เวลาพูดกับใครเขาว่าบอกว่าคนอื่นเขาพูดมาเนี่ยกระเทือนใจเจ็บใจ แต่ตัวเองพูดได้แรงมากกว่าที่คนอื่นเขาพูด ถามพูดเพื่อป้องกันตัวเองเหรอไม่ใช่มั้งหรือแสดงตัวตนของตัวเอง นั่นแหละเนี่ยเนี่ยคือคำที่พูดถึงคนราศีสิงห์เนี่ย งั้นถ้าไม่อยาก ก็อย่าทำคนอื่นเขา ช้าๆลงบ้างก็ได้ ความร้อนมันจะไม่ต้องร้อนมาก แต่ถ้าช้าลงบ้างไม่ได้ มันจะกลายเป็นร้อนอบอ้าวแล้วเผาเผาใจตัวเองเลขเจ็ดครับ คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ธาตุไม้ธาตุไฟ มาอยู่ในไม้ สุมขอเลยสิเป็นถ่านเลยตอนเนี้ย ก็บอกว่าเฮ้ยระวังดีๆระวังไว้หน่อย จะทำอะไรก็ตามบอกระวังไว้หน่อย ดูจุดที่ดีอย่าดูจุดที่ไม่ดีเล่นกันคุยกันจับที่ประเด็น เล่นกันอยู่เอาตามประเด็นนั้น คุยกันเอาตามประเด็นนั้นไม่ใช่เล่นกันคุยกันเอาทุกอย่างมาเป็นประเด็นอุ้ยเยอะเลยเนี่ยนั่งบ่นๆไปนั่งคุยคุยไปดูไพ่ไป คนมีคู่ซัดไปเกือบสิบกว่านาที ก็เอาไปลองดูเอาไปลองปรับเอาไปแก้ไขกันดูคนราศีสิงห์มีโอกาสในทางที่ดีครับบางครั้งบางทีความขัดใจความอึดอัดใจมันเป็นแค่พระอาทิตย์สนธยามันโดนเมฆบอกมาบดบังหาแล้วก็ตามบางทีบางครั้งเนี่ยคุณเก็บมาเป็นอารมณ์หมดทุกเรื่องคุณบอกคุณกดคุณคลายไม่ใช่คุณกดมันไว้คุณเก็บมันไว้แล้วคุณกลับรอระเบิดอีกรอบ นั้นไม่เหมาะสมอย่าเป็นไฟสุมขอนครับไม่เอาไม่ดี คราวนี้เรามาดูคนโสดครับ หนักพอกันเลย คนโสดนะครับในไพ่ คำว่าคิดถึงกอดเข่าเชียแล้วเป็นห้าถ้วยแต่กลับหัวคุณมองแต่เรื่องแย่ๆครับ คุณมองชีวิตของคุณเองอ่ะทำไมไม่เห็นมีใครเข้าใจฉันเลยทำไมไม่เห็นมีใครสนใจฉันเลยไม่เห็นมีใครรักฉันเลยอย่างเงี้ย นั่งกอดเข่าใครช่วยอะไรคุณได้ ไม่มีใครช่วย ตัวคุณเองล้วนๆครับ จมปักอยู่ทำไม มันมีเรื่องต้องมานั่งเจอเจอครับมันมีเรื่องมานั่งสะดุดมันอาจจะมีโอกาสได้เจอเจอกับความรักเก่าๆอาจจะเจอเจอเห็นคนอื่นเขามีความสุขกันแล้วตัวคุณเองไม่สุข แล้วคุณให้เขาไม่สุขกับคุณด้วยหรือเปล่าทำไมคุณไม่เอาตัวคุณเองเข้าไปมีสุขกับเขาล่ะ สนุกสนานกับเหตุการณ์ที่มีสิครับ ฤดูไม้ผลิฤดูไม้ร่วงมันมีมาทุกปีคุณ มันไม่ได้สิบปีมาหนหรือร้อยปีมาหน มันไม่ได้เจาะจงเฉพาะหน้าบ้านคุณมันเป็นทั่วประเทศ ร้อนร้อนเหมือนกันหมดไม่ใช่เพราะหน้าบ้านคุณแม่งร้อนอยู่คนเดียวแล้งแล้งเหมือนกันหมดไม่ใช่บ้านคุณแม่งแล้งอยู่คนเดียว งั้นคุณอย่าทำตัวคุณเป็นบัวแล้งน้ำบางทีบางครั้งคุณก็ต้องสดใสมากคุณต้องเติมพลังให้ตัวคุณเองมาคุณมัวแต่นั่งกอดเขามันก็ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้น คุณอยากได้อะไรอยากได้เขาเหรอ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไง คุณได้ความรักที่ดีแต่คุณไม่ออกไปนั่งหาคุณไปนั่งเลยนั่งคิดถึงว่าวันไหนจะมาเมื่อไหร่จะมี ไม่ขนขวายมันก็ไม่มีวันที่ดีและไม่มีวันที่ได้หรอกนะจ๊ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่ร้ายสำหรับคนราศีสิงห์กันซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องที่ดีนะครับมันเป็นแหมตอบถูกใจผมจริงๆเลยเบิร์นทุกอย่างทิ้งซะทิ้งทุกอย่างลงไปนะครับมันเป็นสิบไม้ ทิ้งทุกอย่างลงไปแค่ลงมือกระทำครับ แล้วเมื่อมันแรงมากๆมันตายแล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็ได้มีพื้นที่ปลูกใหม่ มันต้องไปนั่งจมปักกับสิ่งเก่าๆความลุ่มหลงเก่าๆคิดว่าวันหนึ่งเขาจะหันมามองคิดว่าวันหนึ่งเขาจะเข้ามาหาความใส่ใจคิดว่าอะไรเมื่อคุณอยากทำคุณเช็คประวัติเรียบร้อยแล้วว่ามันดีไม่ดีมันไหมคุณอยากได้ความรักที่ดีคุณก็เดินชนเลยคนที่ดีแต่คุณต้องเช็คประวัติก่อนนะ คุณต้องเช็ครายละเอียดค่อยครบก่อนนะแล้วคุณค่อยเดินชน อันนี้ผมสนับสนุนเลยเต็มที่แต่ก็บอกคุณนั่งจับเจ้าแล้วบอกโอ๊ยเมื่อไหร่ไม่เห็นมีคนดีๆเข้ามาเลย เคยเช็คประวัติไหมอ่ะ เคยเข้าไปดูจริงๆหรือเปล่าล่ะ คุณทิ้งทุกอย่างคุณลงไปก่อนเผาตัวเองทิ้งไปก่อนเลย มันเป็นถ่านจะมีคุณค่า ตัดมันออกมาเผาเลยมันเป็นฟืนแล้วมันยังมีคุณค่าดีกว่านั่งจับเจ้าอยู่อย่างนี้ นะครับ สิ่งที่แย่ล่ะ ชีวิตของฉันทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้เห็นคนอื่นเขาเติบโตขยับขยายครับอยากเป็นอย่างเขาปะล่ะ อยากเป็นอย่างเขา ก็หมั่นดูแลรักษาดวงใจครับ ออกมาดูแลตัวเอง ออกมาให้ความสำคัญตัวเอง ออกมาให้ความใส่ใจตัวเอง นะครับ รักตัวเองอย่างมากมาย รักตัวเองให้มากขึ้นทำเพื่อตัวเองมากขึ้นและอย่างมันจะไปในทางที่ดีลงมือทำครับเขาบอกว่าดวงจะดีดวงจะมีถ้าไม่ออกไปทำมันก็ไม่ดีและมันก็ไม่มีนะจ๊ะ งั้นคนราศีสิงห์ในรอบเดือนนี้เขาบอกว่าคิดอะไรก็ตามที่มันดูคิดแล้วสุขใจก็วางมันลงวางจริงๆนะครับทำอะไรก็ตามช้าลงหน่อย อย่าโมแต่ทดท้ออย่าเอาเรื่องอื่นเข้ามากระทบอย่าเอาคนอื่นเข้ามาเปรียบเทียบแล้วความรักสถานการณ์ความรักคุณก็จะดีขึ้นมันอยู่ที่ตัวตนของตัวคุณเองล้วนๆครับทำไม่ได้ความสามารถไม่มีก็บอกคนรอบข้างว่าทำไม่ได้ความสามารถไม่มีพูดกันดีๆพูดกันช้าๆจะพูดอะไรกับใครก็ตามนึกถึงคำพูดที่แสดงออกไปหน่อยเพราะเวลาคุณที่มีอารมณ์หมายเลขเจ็ดเวลาคุณมีอารมณ์คุณแสดงออกโดยไม่มองหน้าอินหน้าผมมันเหมือนไฟสุมขอนคือเป็นถ่านโยนอารมณ์ไปมันก็เผาไหม้หมด ถึงแม้มันจะช้าแต่มันก็เผาไหม้แต่สุดท้ายอย่าลืมนะครับถ่านมันก็เผาตัวมันเอง ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีสิงห์ถึงเป็นเช่นนี้ ก็ ถ้าใครสนใจ อยากได้คำปรึกษาอยากได้การอ่านไพ่อยากรู้ชีวิตตัวเองในอนาคตเรามาคุยเรื่องอนาคตผ่านไพ่ทาโร่เป็นผมมีหน้าที่เป็น Tarot reader Tarot teller เป็น fortune teller fortune reader ผ่านไพ่ทาโร่ ก็มาออนไลน์ทาโร่กัน มาอ่านไพ่ออนไลน์กันครับมาเปิดใจมาขอคำปรึกษากันทางออนไลน์อยู่ใกล้ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนเราก็สามารถอ่านไพ่กันได้ ก็นัดหมายที่เบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สี่ หก เก้า ห้า สาม นะครับ โทรนัดหมายเวลาสอบถามเวลาดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็แจ้งมาผม confirm นัดแล้วก็โทรมาพูดคุยกันเราสามารถคุยกันได้ทางโทรศัพท์นะครับพูดคุยกันทั้งแชททั้งวิดีโอคอล เราทำได้หมด นะครับ แต่ละใครหลายๆคนสนใจที่อยากจะไปที่บ้านทาโร่ก็เชิญได้ครับบ้านทาโร่อยู่ที่บางรักพลาซ่าเราอยู่ที่โรบินสันบางรักอยู่ด้านหลังนะครับ บ้านทาโร่ล็อกที่ยี่สิบครับอยู่ล็อกที่ยี่สิบอยู่ติดกับล็อกของอาจารย์กิ่งไผ่ของอาจารย์กิ่งไผ่ล็อกที่ยี่สิบเอ็ด อยู่ติดกัน นะครับบ้านทาโร่เราเปิดตอนสี่โมงครับปิดสามทุ่มครึ่ง ลืมบอกไปออนไลน์ทาโร่นี่มีเวลาทำการตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงสี่ทุ่มโทรมานัดหมายเวลาก่อน ขอถึงบ้านทาโร่ครับมีบริการอ่านไพ่ทาโร่อ่านไพ่ยิปซีอ่านไพ่ oracle พร้อมทั้งอ่านเส้นสายและลายมือผ่านวิชาหัตถศาสตร์ประยุกต์ที่เล่าเรื่องราวชีวิตของคุณผ่าน ศาสตร์ ผ่านงานศิลป์ มีคำแนะนำชีวิตคุณผ่านศาสตร์และงานศิลป์นะครับ ได้มีศิลปะในการใช้ชีวิตมากขึ้นศิลปะในการแก้ไขปัญหาในชีวิตมากขึ้นก็เชิญได้ที่บ้านทาโร่นัดหมายเวลาที่เบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม สอง ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ